Hello, welcome to Baywatch วันนี้เราก็จะมารีวิว นาฬิกากันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสีตัวพ่อเลยนะ Link Tiger Wood Rolex Sub No Date ไอ้นั่น Green Air King แล้วก็ตัวโปรด <laughs> Steel Dive นะครับอันนั้นเล็กๆน้อยๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอะไรกันดี เราจะมาดูไซโก้ซูโม่นะครับ เดี๋ยวดูทั้งสองตัวเลย ตัวนี้คือตัวแรก ตัวนี้เป็นซูโม่โซล่านะครับ ซูโม่โซล่านี่ก็ รวม 20,000หมายว่าถ้าดู 20,000 กว่าไหม ถ้าหาก Shopee ดูดีๆก็มี 15,000 16,000 ก็มีนะ แต่ว่าตัวนี้นี่รู้สึกได้มาแค่ 8,000 นะครับ ตอนนี้ส่งออกของแท้ด้วยญี่ปุ่นด้วย นะครับ อันนี้มัน ซื้อที่ออสเตรเลีย มันก็เลยได้ราคาพิเศษ นะครับ เดี๋ยวมาดูdetail กันหน่อยว่าตัวนี้เป็นยังไง เอาออกมานอกกล่องดีไหมเอาออกมานอกกล่องเฟบ แฟบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอากล่องมาตั้งกล้อง เออทำไมน้ำหนักไม่ได้ โอเค ตัวนี้คือ ไซโก้ซูโม่นะครับ รุ่นที่ 3 รุ่นนี้ มีการ ทำ sapphire ตัวแก้วเป็น sapphire นะครับ sapphire แต่อันนี้ยังเป็น stainless steel อยู่ตัวฟอนต์เล็กลงนะครับ พอของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะหมุนเป๊ะเลย แต่จริงๆ ถ้าเลือกดีๆ บางร้านตัวที่ทำเมืองไทย ก็หมุนเป๊ะเหมือนกันนะครับ 120 คลิก 120 คลิก หมุนโดยรอบ เป๊ะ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  เป๊ะเป๊ะคราวนี้นาฬิกาควอตแบบนี้เนี่ยโซล่า ไฟอยู่ 6 เดือนทำไมเขาเอาเข็มวิไปไว้ตรงนี้นะครับ เอาเข็มวิไปไว้ตรงนี้เพราะบางทีเนี่ยเข็มวิมันชอบไม่ตรง ไม่ตรง ไม่ตรงวินะครับพอมันดีไม่ตรงแล้วมันอารมณ์เสีย นะครับ แต่อันนี้พอไปอยู่ในช่องเล็กๆอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ รุ่นนี้จะมี full นะครับ ในช่อง 6 นาฬิกาเนี่ยมันมี F กับ E ก็คือถ้าแบตเต็ม ก็ ขึ้น F นะครับ full ถ้าแบตไม่เต็มก็ลงมาที่ E นะครับ อันนี้มี 24 นาฬิกา หมายความว่า 2 ทุ่มนะครับ AM PM นะครับ ทดลองจับเวลาดูหน่อยไหม อันนี้หมุนตัวนี้นะครับ โอ้หน้าตาเขาไม่แพ้โรเล็กเลยนะ ไม่แพ้เลยนะครับ มันเป็นรุ่นใหม่ไง อันเนี้ย มันไม่ใช่เหมือนพวกรุ่น Turtle หรือรุ่นเต่าเทพ หรืออะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มันจะลองจับเวลา หมุนนะครับแหมเข็มจับ chronograph เนี่ยมันก็จะวิ่งคล้ายๆ automatic นะ แต่ก็ไม่ใช่ automatic มันก็ยังเป็นควอตซ์อยู่ดี แต่ที่แน่ๆไม่ต้องกลัวนาฬิกาตายเลยนะครับ โดนแดดชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่อยู่ได้เป็น 6 เดือนนะ หมุนเป๊ะๆคันนี้รุ่นนี้นี่ ตรงนี้ 20 มิลเปลี่ยนสายได้ง่ายนะครับ ถ้าเต่าเทพแม่งจะ 22 อันนี้ไม่รู้ทำไมมันดูเล็กนี่ไม่ได้แกะเลยนะ เพราะว่าปกติใส่ตัว auto นะ อันนี้เดี๋ยวมารีวิวตัว auto ถ้าเวลาพอรีวิวคลิปนี้ถ้าไม่พอเดี๋ยวดูคลิปหน้านะครับ ประมาณนี้อันนี้หยุดใช่ไหมแล้วก็อันนี้ reset เดี๋ยวก่อนไข reset ก่อนปุ่ม reset ยังไม่ได้ไขไขยังวะน่าจะไขแล้วสมมติปิดปั๊บ reset มันก็จะวิ่งกลับไปที่ต้นนะครับ ตรงเป๊ะ โอเค ปิดเข็มก่อน อันนี้อุ้ยแสงเข้านะครับ มีตรงนี้บอกวันที่นะครับ บอกวันที่นะครับ สังเกตเห็น <coughs> ตุ่มที่เท่าไหร่4 โมง แม่งหั่นไปเลยหน่อยหนึ่งเห็นไหมเฉือนออกเพื่อที่จะให้มองเห็นเดทฝรั่งมันบ่นกันว่าทำไปได้ยังไง แต่เราว่าสวยดี มันก็เก๋ดีไง เพราะว่ามันไม่มี มันมีตุ่มไม่ครบ อันนี้เป็น diver นะครับ จะมีคำว่า diver ได้เนี่ย มันต้องมี lume ทุกนาฬิกานะครับ ตั้งแต่1ถึง12 นาฬิกา บางตัวก็จะใส่แค่ว่ากันน้ำนะ water resistant WR 100 200 อะไรเนี่ย แปลว่ามันไม่ใช่ดำน้ำนะครับ คือ crown มันล็อกไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะเมื่อกี้ไม่ได้วิ่งกลับไปที่ F นี่เขาวิ่งกลับไปให้ที่ F นะ ประมาณนี้นะครับ movement Japan ตัวเครื่องก็ Japan ตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ ตัวนี้นี่ เก็บโชว์ไว้ เพื่อให้เพื่อนยืม เพื่อนจะยืมมาเพื่อนเป็นรองนายก <laughs> แต่ไม่ใช่ไม่เพื่อนนะครับ ลูกเขานำมาเรียนที่ออสเตรเลียนะ เคยเจอกันที่สนามบิน พ่อเขาขับไปรับ เอ้ย พ่อเขาเข้าไปรับ Japan Movement นะครับ V V192 นะครับ รหัส ssc757J1 นะ ก็ถือว่า เป็นไซโก้ตัวสวยเลย เมืองไทยรู้สึกไอ auto นี่ปาก็ไป30,000 30,000ซึ่งแพงไหมนะ เดี๋ยวมาดูตัว auto มั่งดีกว่า ปิดตัวนี้ก่อนนะ ทรงเดียวกันมันก็จะแคบๆ ฝั่งนี้มันซูโม่ใช่ไหมมันจะเห็นไอ้นี่ครึ่งเดียวนะครับ จับบิดได้แต่เฉพาะบนกับล่างนะครับ มันผสมระหว่างด้านมั่งเงามั่งสลับด้านเงาด้านนะครับ แล้วสังเกต Oyster ตัวนี้มันกลับหัว มันวิ่งกลับหัวนะไม่เหมือนตัว Turtle Turtle มันวิ่ง เหมือน Rolex นะ แพงไหมนาฬิกาไซโก้หลักหมื่น นะครับตัวนี้มีหาซื้อได้แล้วแต่ บางร้านลดมากลดน้อยนะแพงแพงราคาเต็มก็20,000กว่า ราคา ออนไลน์ก็หมื่นกว่า แต่ออนไลน์นี่บางทีเจอของเทียมก็มีนะ เพราะฉะนั้นระวังหน่อย เราไม่อยากให้เกิน 10 นาที แล้วก็ตรงนี้ก็จะบาง แต่เนี้ยมันหนากว่า auto เพราะว่ามันต้องมีตั้ง 3 ตุ่มฝั่งเนี้ย มันต้องมีตั้ง 3 ตุ่ม พอมันต้องฝั่งนี้ต้องมี 3 ตุ่มปุ๊บแม่งอัดสนาเลย เนี่ย วัดดูเดี๋ยว14 14 มิลเลยไหม เนี่ยวัดดูแฟบแฟบ เนี่ย14.3หนาเตอร์เลย แต่ว่าเวลาใส่ก็ไม่หนาเท่าไหร่ไม่รู้หรอก นะ แต่ sapphire นี่โอเคเลย ไม่ต้องมาโม มาปกติซื้อไปต้องมาโมใส่ sapphire ตัวนี้ยังไงแม่งก็ sapphire มาเลย ใช่ไหม มันก็คุ้มค่า นะ อ้าวพอแค่นี้สำหรับตัว auto นะตัวนี้ที่นี่จ่ายไป8-9 พันไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำไป มาราคาเมืองนอกนะอันนี้เดี๋ยวมาดูตัวนี้ ตัว auto Air auto นี่เขาจะสวยไปอีกแบบตัว auto นี่มันมีสีเขียวด้วยนะ สีเขียวเนี่ย แต่สีเขียวมันเรืองมันมี sunburst มัน ไม่ค่อยสวยนะ ถ้าคนไม่ชอบ sunburst ตัวนี้ ดูแล้ว น้องๆน้องๆ Rolex เลย น้องๆ sub เลย นะ แล้วไม่ต้องถึงแสนนะครับ <coughs> เดี๋ยวนี้ Citizen Grand Seiko มันก็เป็นแสนก็มี ใช่ป่ะ แต่ว่าไอ Rolex บางทีโดดเข้าไป200,000บ้านเราไม่มีใครซื้อหรอก200,000แสนกว่าก็ไอ้นั่นแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันผสมอะไรกันมามั่งหรือเปล่า ไว้ใจไม่ได้ นะครับตอนนี้หมุนนิ่มเหมือนกันเก็บเลย นะ ฟึบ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 นะ แต่ตัวนี้ไอ้ฝั่งวันที่เนี่ยมันก็ไม่มี lume นะ ทำไมมันเป็น diver ได้วะ ตรงเป๊ะ back play น้อยมากนะครับ ตัวนี้นี่ญี่ปุ่นทั้งดุ้นข้างหลังเขียน Made in Japan เลย Made in Japan นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูตัวนี้กันเน้นๆดีกว่านะ คลิปนี้เอาแค่นี้เปรียบเทียบเฉยๆ ระหว่างตัวโซล่านะครับ พอตัวนี้มันจะบางกว่านิดนึงเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่ถึง 14หรอก12 เองค่ะ 12.3 และไอ้บ้านั้นมันขึ้นไปตั้งบ้าเลยตั้ง 14 อ่ะ โอ้ยหายไปตั้ง2 มิลเลยเหรอ ไม่น่าทำไมมันใส่สบาย นะ มีซ่อนเข็มแต่ว่าก็อย่างนี้ละไซโก้ตัวปล่อยสายมันเป็นเหล็กเพรสธรรมดานะในขณะที่ Citizen เนี่ยทำไมเขาจัดให้เต็มที่เลย นะ เอาแค่นี้คลิปนี้เดี๋ยว คลิปหน้ามาดูเต็มๆ สวัสดีครับ